เรียกว่าแบบตอนแรกเป็นสายน้ำมันซะเยอะนะ ตอนนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะมารีวิวที่เป็นแบบว่าสายไฟฟ้าซะบ้าง มันทำความเร็วได้ถึงประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พุ่งๆแบบกดปุ๊บยกเลยอะไรเงี้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็นี่นะทุกคนเราจะมารีวิวอีกหนึ่งคัน เรียกว่าแบบตอนแรกเป็นสายน้ำมันซะเยอะนะ ตอนนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะมารีวิวที่เป็นแบบว่าสายไฟฟ้าซะบ้างนะครับ ก็เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า ที่แบบว่าช่วงนี้เห็นเขากำลังแบบว่าฮิตกันมากนะครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ รุ่น Vsett10+ เดี๋ยวเราไปดู insert ก่อนว่ารถคันนี้เป็นยังไงอะไรมาบ้างก่อนที่เราจะไปรีวิว ไปดู insert กันไป เป็นไงทุกคนก็ไปดู insert กันมาแล้วนะครับ แบบว่าเรียกว่าคันนี้ผมตั้งชื่อให้ว่าเป็น Bumblebee ของผมแล้วกันนะครับ ก็แบบว่ามันเป็นรุ่นที่เรียกว่าแบบผมรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ กับรถสกูตเตอร์คุ้มค่ายังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่ามันทำไมถึงคุ้มค่าและเป็นสกูตเตอร์ที่ผมรู้สึกว่าน่าขับเหมาะสำหรับทุกคนที่กำลังเริ่มต้นอยากจะได้สกูตเตอร์แบบนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากจุดแรกเลยสกูตเตอร์คันนี้ต่างกับสกูตเตอร์ทั่วไปตรงที่ว่าเป็นระบบจาน disc หน้าหลังนี่ให้ดูจาน disc ก่อนทุกคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อาจจะรู้อยู่แล้วจาน disc คืออะไรนะครับไม่ใช่ drum นะอันนี้ก็คือเป็นจาน disc หน้าหลังเลยทุกคนเป็นจาน disc หน้าหลังประกบคู่กับปั๊มนะครับเป็นปั๊มที่ไม่ใช่ปกติเราจะเห็นในที่ใช้ระบบน้ำมันกับปั๊มที่ใช้ระบบสายส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งสายและระบบน้ำมันใช่ไหมแต่คันนี้เป็นระบบน้ำมันหน้าหลังนะทุกคนถ้าทุกคนเคยเล่นระบบรถไฟฟ้ามีตัวชาร์จไฟฟ้ามีตัวชาร์จไฟฟ้านะครับระบบตัวชาร์จไฟฟ้าเนี่ยปลั๊กอ่ะ รุ่นอื่นๆเนี่ยมันจะอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆตรงนี้หรือว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่รุ่นนี้ครับต้องบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้ถามว่าทำไมถึงต้องอยู่ตรงนี้เป็นระบบรูเสียบ2รูนะทุกคนถามว่าทำไมต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าเวลาสมมติเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเวลาทุกคนล้มเนี่ยมันสามารถกันการเสียหายได้ทุกคนคือเหมือนกับว่าสมมติเราขับอยู่และอุบัติเหตุล้มนะครับข้างๆเนี่ยโดนก่อนเลยใช่ไหมทุกคนแต่รถคันนี้มีการล้มให้ด้วยหน้าหลังนะครับแต่ระบบปลั๊กระบบหัวชาร์จเนี่ยเขาเลยมาปรับอยู่ข้างบนนะเพื่อลดการแบบว่าเวลาอุบัติเหตุปลั๊กเสียหายนะครับก็สามารถไปต่อได้ถ้าสมมุติว่าล้มข้างปลั๊กเสียหายปุ๊บชาร์จไม่ได้เท่ากับว่าจบเลยต้องซ่อมนะครับแต่อันนี้ก็คือเขาปรับให้อยู่ด้านบนนะทุกคนและอีกจุดหนึ่งคือนะเป็นระบบ safety ที่เรียกว่าทุกคนอาจจะมองว่าเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันสูง ไอ้ตรงเนี้ยมันอันตรายหรือเปล่าเนี่ยมันสูงมันจะหักไหมแบบขับอยู่หักไหมต้องบอกว่ารถคันนี้มันทำความเร็วได้ถึงประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่น้ำหนักคนด้วยนะทุกคนแล้ว 80 กิโลเมตรเนี่ยความคงทนความแบบคุณภาพของมันมีระบบ safety อะไรบ้างขับไปมันจะหักหรือเปล่าแต่เขาให้ระบบ safety มาทุกคน 3 จุดด้วยกันนะครับมาดูกันเลย 3 จุดที่เขาให้มานะทุกคนก็คือเป็นระบบแบบล็อก 3 จุดนะครับข้อตรงนี้ไม่มีทางพับเองได้แน่นอนไม่มีทางแบบเรียกว่าอะไรเกิดอุบัติเหตุจากการแบบว่าวัสดุเขาไม่ดีแน่นอนนะครับก็คือเขาล็อกแบบ 3 จุดตรงนี้ก็คือเป็นน็อตเกลียว 1 จุดนะครับพอเราปลดล็อกเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็คลายออกตรงนี้จะเป็นล็อกอีกจุดหนึ่งเป็นล็อกตะขอเกี่ยวอีกจุดหนึ่งนะตรงนี้เป็นจุดที่ 3 ที่พอ 2 ตัวนี้คลายออกสมมติอุบัติเหตุแบบว่าสมมติถ้าเราลืมล็อกตัวนี้ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ทำให้แบบว่ายังล็อกอยู่ได้ไม่คอไม่หักแน่นอนอันนี้คือผมคลายออกแล้ว อันเนี้ย สามารถพับเก็บได้ พับเก็บอยู่ในรูปแบบนี้แล้วก็เราก็จะเอาหักคอออกตัวนี้ก็จะมีตัวตะขอเกี่ยว กับตัว ข้างหลังรถนะครับก็เกี่ยวปุ๊บนี่เวลาเก็บแบบนี้ได้เลยแล้วก็ยกนะครับคือรถต้องบอกว่ามันหนักประมาณ 36 กิโลนะครับแบตชาร์จ 1 ครั้ง 10 ชั่วโมงแต่รูเสียบเนี่ยมันให้มา 2 รูทุกคนคือถ้าเรามีตัวเสียบชาร์จ 2 อันก็สามารถชาร์จได้แค่ 5 ชั่วโมงเต็มนะทุกคนชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับต่อ 1 ครั้งต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะทุกคนแล้วทีนี้ตอนผมขับจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะแทรกตอนขับมาให้ดูนะจะเป็นตัวล็อกที่ไปล็อกกับด้านหลังเวลาเก็บพอเวลาสมมุติเราอยากจะไปแบบ เรียกว่าอะไร ซื้อข้าวจ่ายตลาดเราสามารถใช้ที่ล็อกตรงนี้เป็นที่เกี่ยวของได้ เพียงแค่เอาลงมาอย่างนี้ รถคันนี้นะครับเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นระบบมอเตอร์คู่นะทุกคนก็คือเหมือนกับว่าตัวนี้ทำงานมอเตอร์เดี่ยวนะครับถ้าเรากด DDM ปุ่ม DDM เนี้ยเป็นระบบเหมือนกับว่าทำให้มอเตอร์ทำงาน2ลูก DDM ใช้ทำอะไร DDM เนี่ยจะมีในรถ Scooter ทั่วไปเนี่ยจะมีเยอะนะครับก็เป็นระบบที่ทำให้ใช้ไฟฟ้ามอเตอร์2ลูกเวลาขึ้นเขาหรือว่าเวลาเราจะแซงหรือว่าจะเพิ่มความเร็ว นะครับ DDM เนี่ยจะมีทั่วไปแต่ตัวสปอร์ตโหมดสปอร์ตเนี่ยจะเห็นว่ามีปุ่มสปอร์ตลองมาดูปุ่มสปอร์ตดูครับปุ่มสปอร์ตเนี่ยจะมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะทุกคนก็คือสปอร์ตมีไว้ทำอะไรมันเหมือนกับว่า เวลาเราจะแซงหรือว่าเราขับอยู่เนี่ยเราจะแซงรถ1คันหรือว่าจะแซง หรือจะเร่งความเร็วเนี่ยกดปุ่มสปอร์ตเนี่ยมันจะเป็น boost ให้เราเนี่ย2นาทีเหมือนกับว่าเพิ่มความเร็วให้เรา2นาทีนะครับใช้ได้2นาทีแล้วก็จะดับลงเป็นระบบที่มีเฉพาะรุ่น Vsett10+ เท่านั้นนะครับและอีกอย่างที่จะภูมิใจนำเสนอรุ่นนี้เป็นแบบว่าไม่ใช่กุญแจปกติ Scooter หรือทั่วไปมันจะเป็นสวิตช์หรือกุญแจใช่ไหม อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นคีย์การ์ดดีกว่า เห็นไหมอันนี้คือคีย์การ์ดนะทุกคนคือคีย์การ์ดเนี่ยเขาจะให้มา2ดอกเรียกว่าดอกได้ไหมคีย์การ์ดเขาจะให้มา2อันเหมือนกับว่าถ้าเราจะเปิดระบบมันนะครับเรากดปุ่มตรงนี้ก่อน ตึ๊ก อันนี้คือติดแล้ว แต่มันจะขึ้นคำว่าการ์ด เราแค่เอาการ์ดไปแตะ อันนี้คือใช้งานได้ เลขวิ่งขึ้น ปุ่มสปอร์ต ปุ่ม DDM จะติดนะครับ แล้วตัวนี้ต้องบอกว่าต่างกับตัวอื่นตรงที่ว่าให้แตรที่เป็นแตรไฟฟ้ามากับโรงงานเลย ปกติจะเป็นแตรแบบแตรจักรยานอะตัวนี้ให้เป็นแตรไฟฟ้ามาเลยนะทุกคน อีกหนึ่งอย่างที่ให้มาเฉพาะกับตัว Vsett10+ คือระบบไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนี่คือปุ่มไฟเลี้ยวทุกคน พอเวลากดไปปุ๊บ ไฟเลี้ยวจะทำงาน ให้ไฟเลี้ยวมาจากโรงงาน แล้วจะรู้ได้ไงเวลากดไฟเลี้ยวแล้วมันจะดับตอนไหน เราไม่ต้องกดดับครับ เดี๋ยวภายใน 10 วิพอจากเรากดปุ่มไปปุ๊บ 10 วิเนี่ยมันจะดับให้เองทุกคน เราไม่ต้องไปกดซ้ำให้มันดับ ระบบเบรกก็มีระบบไฟเหมือนกัน เป็นไฟเบรก พอเรากำเบรกปุ๊บ เหมือนมอไซค์เลย มันจะมีไฟเบรกบอกว่า เอ้ย รถเบรกนะ รถไม่ได้ใช้ความเร็วนะครับ ก็คือนี่มันจะขึ้นไฟเบรกเห็นไหมอันนี้คือผมกำเบรกอยู่นะ ไฟเบรกขึ้นเห็นไหมครับ ก็คือปลอดภัยหายห่วงไม่อันตรายแน่นอน คือต้องบอกว่ารถรุ่นนี้ให้มามากกว่า Scooter รุ่นอื่น คือมีโหมดสปอร์ตมีแตรไฟฟ้า มีระบบไฟเลี้ยว ไฟเบรกให้ มีไฟหน้าให้ ก็คืออันเนี้ยเราไม่ต้อง add on เพิ่มจากการที่เราซื้อรถไป แต่เขาให้ระบบฟังก์ชันพวกนี้มาจากโรงงานก็คือตัวเนี้ย Vsett10+ เนี่ยเขาเรียกว่าให้มาครบสำหรับคนที่แบบสายไม่อยากแบบว่าจุกจิกมากคือซื้อไปใช้ได้เลย แล้วมีทุกความต้องการดีกว่า ปกติรถจะเป็นระบบสปริง แต่ตัวนี้เป็นระบบสปริงบวกไฮดรอลิก สปริงไฮดรอลิกตัวนี้มันจะช่วยซับแรงกระแทกได้ดีกว่ารุ่นอื่นๆนะทุกคน มันจะมีระบบ Advanced Setting แบบ Advanced นะทุกคน คือสมมุติเวลาผมกดขับเนี่ยมันจะมีเหมือนกับว่าการออกตัว แล้วการออกตัวเนี่ยมีแบบว่าอยากให้ออกตัวแบบ smooth ออกตัวแบบพุ่งๆ แบบกดปุ๊บยกเลยอะไรเงี้ยมีนะ แบบว่า setting ได้ มันเรียกว่า advanced setting นะทุกคน setting ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นระบบ safety อีกหนึ่งจุดที่พอเวลาสมมุติเรากำเบรกแล้วเรากำคันเร่ง ระบบไม่ทำงานนะครับ ทั้งๆที่เปิดระบบอยู่ เรากำเบรกไว้แล้วเรากดคันเร่งไม่ทำงาน แต่ถ้าเราปล่อยเบรกปุ๊บมันทำงานเลยเนี่ยมันพร้อมจะไปเห็นไหมมันจะพร้อมจะไปเลยนะครับ แล้วมีระบบ setting อีกหนึ่งจุดที่รู้สึกว่า safety ให้เราได้ คือเหมือนกับว่าสมมติปกติถ้าเซตไว้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่ากดแล้วไปเลยใช่ไหมแต่มันจะมีระบบหนึ่งเหมือนกับว่ากดคันเร่งแล้วแต่ไม่ไปเราต้องเข็นก่อน แล้วกดคันเร่งเครื่องมันถึงจะทำงานให้เรานะครับเขาให้มาพร้อมขนาดนี้ให้ทั้งไฟเลี้ยว ไฟเบรกสตาร์ท keyless ตัวแตรไฟฟ้า มีโหมดสปอร์ต เป็นโช้คไฮดรอลิก มันดูไม่หนุกสำหรับสายแต่งรถ เรียกว่าแบบซื้อมาแล้วแบบขี่เดิมๆยอมเดินดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ เขาบอกมานะว่าเรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าสำหรับสายคนที่อยากจะแต่งรถ อยากแต่ง Scooter คันนี้นะครับ ก็มันจะมีของแต่ง add-on เพิ่มเติม อย่างเช่น พวกบอร์ดตรงนี้บอร์ดตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นไฟได้นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นไฟได้ สามารถแต่งบังโคลนหลังได้ และอีกอย่างหนึ่งพลาดไม่ได้เลยคือมีระบบกันสะบัด สามารถแต่งกันสะบัดใส่กันสะบัดเข้าไปได้ พอเวลาเราทำความเร็วเนี่ย อาจจะเจอแบบลูกหลุมลูกระนาดอะไรเงี้ยแฮนด์อาจจะส่าย เขามีตัวแต่งก็คือเป็นกันสะบัดให้ด้วย ใครสนใจสามารถไปสั่งได้ที่ FalconGo นะทุกคน FalconGo Thailand Facebook นะครับ สามารถสั่งผ่าน Facebook นะครับ FalconGo Thailand หรือเข้าไปชมรายละเอียดเว็บไซต์ เปรียบเทียบข้อมูลรถรุ่นอื่นๆนะครับ เผื่อแบบว่าสนใจ รุ่นนี้ไปเปรียบเทียบก็ลองเข้าไปดู falcongo.co.th นะทุกคนหรือทักไลน์แอดไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ @falcongo นะครับมีแอดนำหน้านะทุกคนก็ประมาณนี้กับรถรุ่นนี้นะครับราคาลองไปดูว่าทุกคนแบบว่าใครที่กำลังหาแบบว่า Scooter ที่เป็นแนวนี้ขี่เล่นกับเพื่อนๆขี่เป็นกลุ่มโคตรหนุกกับทุกคนก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับVsett10+ นะรุ่นนี้นะครับโอเคก็ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่องเรานะครับ Wheel Addict นะครับและเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย